ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะ แล้วสิ้นปีเนี่ยประเทศไทยเราเปิดประเทศแล้วจ้า ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาแบบเยอะมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเศรษฐกิจก็จะมีเงินที่หมุนเวียน แต่เราอย่าลืมนะคะว่าเรายังอยู่ในช่วงภาวะโควิดอยู่นะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวังระมัดระวังและวัคซีนที่ดีที่สุดในร่างกายของเราก็คือตัวของเรานี่ค่ะ รักทุกคนนะคะให้ mini heart นี่ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยรู้จักที่จะป้องกันตัวเอง เราก็จะสามารถผ่านพ้นโควิดไปได้ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากนะคะว่าในเรื่องราวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยเราจะมีอะไรเกิดขึ้นและเติบโตอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ประเทศเราโตแน่ๆค่ะเรื่องของเศรษฐกิจนี่ความรักเหมือนกันก็อย่าลืมดูแลเอาใจใส่คนที่คุณรักด้วยนะคะเทพธิดาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนใกล้จะครบ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะคะ ก็มากดติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลสุ่มแจกให้ค่ะ ก็จะมีนะคะ มากมายหลายอย่างอยากแจกช่วงปีใหม่แต่ตอนนี้คลิปเนี่ยอยู่ที่คนติดตามอยู่ที่ เก้าพัน กว่า พยายามอีกนิดนึงนะ ประมาณให้ให้ให้มาถึงแบบสักหกร้อยคนแหมไปบอกคนดูให้พยายามนะ ก็เดือนนี้นะคะเป็นเดือนธันวาคมเราก็จะได้นะคะรำลึกถึงองค์ภูมิพลนะคะก็เทพธิดาพยากรณ์ก็จะไปนะคะที่ท้องสนามหลวงนะคะ แล้วก็ไป เขาเรียกว่าไปร่วมกันรำลึกถึงองค์ภูมิพลนะคะ แล้วก็วันพ่อแห่งชาติ ทุกคนมีพ่อนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราได้รำลึกพระคุณของคุณพ่อ และเราก็รักในหลวงภูมิพลรัชกาลที่เก้า เหมือนที่เรารักพ่อค่ะ น้อยมากเลยนะคะที่พระมหากษัตริย์เนี่ยจะเหมือนกับพ่อนะคะ ก็คือเหมือนกับในต่างประเทศเนี่ยบางที King is King ก็คือพระมหากษัตริย์คือพระมหากษัตริย์ พระราชาคือพระราชา คือบางทีเขาไม่ได้ทำหน้าที่แบบพ่อ แต่ในหลวงภูมิพลนี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะนะคะ แล้วก็ไปรับเสด็จนะคะ ในหลวงรัชกาลที่สิบ พระราชินีแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ซึ่งก็ ดีใจมากที่อยู่ใต้ร่ม ใต้ร่มของพระบารมีนะคะ ของราชวงศ์จักรีมีความสุขมากเลยค่ะ เห็นหน้านะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็กดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะดูดวงก็ยังมีโปรโมชั่นดูดวงนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อคำถาม หก ข้อ โปรโมทกันทุกคลิปเลย เพราะว่าเราต้องนำรายได้นะคะ มาจัดทำคลิป ซึ่งต่อไปเราจะมีแบบหลายๆอย่างด้วยนะคะ จะมีทั้งในเรื่องราวของการรับเสด็จ แล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็กินอาหารเนี่ยจะทำให้ครบ แล้วก็เรื่องราวเคล็ดลับความรักด้วย ทำให้ครบเลยนะคะ เป็นหมอดูที่ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็อย่าลืมนะคะ ในเรื่องราวของการเรียนดูดวงก็สามารถที่จะติดต่อเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ค่ะ เทพธิดาพยากรณ์ไลน์เองตอบเองนะเธอ ก็จะมีในเรื่องราวของนะคะ การดูหมอ การดูดวง แล้วก็การทำอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูดวงแล้วก็มีอะไรดีๆ ดีๆนะคะ แบบเป็นหมอดูสำหรับคนที่อยากจะแบบมีรายได้เสริม แล้วก็อยากที่จะแบบรู้ว่าเออไพ่ Tarot เนี่ย เวลาที่เราเรียนแล้วเนี่ยความถูกต้องเรียนยังไง ดูดวงยังไง แล้วก็เราจะได้มีความเข้าใจในไพ่ แล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในอาชีพของเราได้ ซึ่งดีมากเลยค่ะ ก็ขอ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นลูกศิษย์กันก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ไม่แพงค่ะ มีสอนออนไลน์นะเธอ ดูดวงทางโทรศัพท์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนในเรื่องราวของอัญมณีนะคะ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเฮงปังแล้วก็มีอะไรดีๆเข้ามาก็มีนะคะ นี่ อันนี้คือพลอยตาเสือนะคะ สั่งซื้อกับเทพธิดาพยากรณ์คัดเส้นให้นะคะ ในราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ประมาณ ห้าหกร้อย เจ็ดแปดร้อย แล้วแต่ปริมาณของเม็ดค่ะ ที่เราจะคัดให้กับคุณ เพราะว่าเราร้อยตามน้ำหนักตัวบุคคล ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะว่าคุณเนี่ยจะแบบ โอ้ตายแล้ว เราจะใส่ไม่ได้หรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงค่ะ อ่า อันนี้อเวนเจลีนนะคะ นี่ก็คือในเรื่องราวของความโชคลาภ เอ่อ มีในพม่าเรียกหยกอ่อน คือจะมีคุณสมบัติเหมือนหยก แต่ว่าจะให้ในเรื่องราวของโชคลาภ แล้วก็อายุวัฒนะ คุณสมบัติเหมือนกัน แล้วก็ความร่มเย็นนะเธอ นี่ ขายของทุกคลิปเลย ก็คนเราต้องมีชีวิตอยู่ค่ะ คือคนเรามีชีวิตอยู่ด้วยความรัก แต่ในเรื่องราวของการกินเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินนะเธอ ความรักดี เงินก็ต้องดี มันจะเสริมเกื้อกูลกันค่ะ ถ้าหากว่าเงินไม่ดี ความรักมักจะตามมาด้วยไม่ดีไปด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ย คนเราทะเลาะกันเนี่ย ในเรื่องราวของความรักนอกจากความสัมพันธ์ มีกิ๊กมีคนอื่น หรือว่าเธอไม่รักฉันแบบอะไรอย่างนี้นะคะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญคือเรื่องเงิน ดังนั้นเนี่ย ความรักกับเงินต้องไปด้วยด้วยกัน ดังนั้นบอกไว้ทุกคลิปเลยค่ะว่า คนเราจะมีความรักเงินก็สำคัญ และเมื่อเงินสำคัญแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถพัฒนาความรักของเราให้ก้าวหน้าได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการที่จะทำงานแล้วก็เรียนแล้วก็ในเรื่องราวของความรักก็ให้คู่ๆกันไปได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็คุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ คนเราอยู่ที่ความรักแล้วก็ความเข้าใจค่ะ อย่าไปซีเรียสนะ ถ้าคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยรักไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ขอให้มองไปว่า ความรักมันต้องมีอุปสรรค แล้วก็ความรักมันต้องมีปัญหา มันถึงจะแบบ เป็นรสชาติแห่งความรัก แล้วมันก็จะแบบเติมเต็มในเรื่องราวของความสุข ความรักมันต้องมีลุ้นน่ะ เออ มันก็อย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่มีความรักแล้วก็ทำงานไปด้วย บางคนก็เรียนไปด้วย ก็ขอให้มีสองสามอย่างนี้เกื้อกูลกันนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ของเทพธิดาพยากรณ์ไว้นะคะ ถ้าหากมีปัญหาในเรื่องราวของความรัก ก็สามารถแชทมาดูดวงได้นะคะ ค่าครูนะคะ ก็ไปทำบุญทำกุศลค่ะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าไปทำบุญกันที่ไหนบ้างนะคะ ไปติดตามคลิปกันได้เลยค่ะ รักทุกคนเลยนะ ไปไปไปฟังคำทำนาย มาดูดวงกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแซมบัก Tarot ชื่อน่ารักเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะคะ ว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไง เราดูดวงกันนะคะ เราก็จะใช้พลังแห่งไพ่ Tarot เพื่อจะไขความลับแห่งจักรวาลความรัก ว่าดวงของคุณจะเป็นยังไง มาดูดวงกันนะคะ เรื่องราวความรักของคุณเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็มีความพิเศษยังไงบ้าง ไปดูกันนะคะ ไพ่มีทั้งหมด ห้า ใบ อ่า เรามาดูกันเลย เรื่องราวความรักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละใบนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเรียงไพ่กันก่อน นี่ เราจะมาจัดเรียง อ่ะ เราก็เรียงทุกอย่างในโต๊ะไปเลยนะคะ ในเมื่อเราจะจัดเรียงไพ่กันนะคะ ก็มีไพ่ทั้งหมดนะคะ ห้า ใบ นี่ เดี๋ยวเราดูทีละใบนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรัก เดี๋ยวเรามานะคะ ค่อยเรียงค่ะ ก็ตัวคุณของคุณนะคะ ก็จะมีไพ่นะคะ Knight of Coins Queen of Swords Ten of Cups King of Swords แล้วก็มี Knight of Swords นะคะ เรื่องราวของคุณก็คือ ความรักนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ย ก็คือจะเป็นไพ่ที่ให้ในเรื่องราวของอัศวินเหรียญเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องราวของตัวคุณ คือช่วงนี้คุณจะทำอะไรเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยจะดำเนินไปได้ แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็จะทำอะไรก็ตามเนี่ย จะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่ความสุข แล้วก็คุณก็จะดูเหมือนว่า เออ ทุกอย่างมันก็จะแบบจะลงใจ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันโอเค แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ช่วงนี้ดวงของคุณจะดีทางด้านการเงิน คุณจะเป็นคนที่ให้คนรักของคุณ หรือว่าคนรอบข้างของคุณทางการเงิน คุณจะมีโชคดีนะ แต่ว่าในเรื่องราวของความรักตัวของคุณเองเนี่ย กับคนรักเนี่ย คนรักจะงี่เง่างอแงใส่ คุณก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เตรียมใจว่าคนรักเนี่ยจะงี่เง่าแล้วก็งอแงใส่ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเตรียมใจอะไรหลายๆเรื่องนะคะ หลายๆด้านว่า เออ คนรักเนี่ยจะงอแงใส่คุณ จะงองแงง จะแบบทำตัวไม่ค่อยเข้าใจใส่คุณ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าเขาจะงอแงใส่ แล้วคุณจะรู้สึกแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นนะคะ ความที่เขางอแงใส่คุณหรืออะไร คุณก็ต้องทำอกทำใจให้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ความรักเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่บวก แล้วก็มีอะไรดีๆมากขึ้นในเรื่องราวของความรักนะคะ ดังนั้นตัวของคุณเองเนี่ยก็ควรที่จะแบบทำใจดีๆ แล้วก็ทำใจร่มๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ดี แล้วคนรอบข้างของคุณก็จะแบบคุยกับคุณได้ดีค่ะ ในเรื่องราวของความรัก ทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ แต่ว่าคนรักของคุณเขาทำตัวงองแงงงองแงคุณก็ต้องเข้าใจ แล้วก็เมื่อคุณเข้าใจแล้วเนี่ยความรักก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ความรักที่แสนจะงองแงงงองแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องราวของคนรอบข้าง อ่า ในเรื่องราวของคนรอบข้าง คนรอบข้างนี่นะคะ ของตัวของคุณเองเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เออ ทุกอย่างมัน สวยงาม ทุกอย่างมันดี แล้วทุกอย่างมันก็โอเคในเรื่องราวของคนรอบข้าง ทุกอย่างมันโอเค ทุกอย่างมันสวยงาม ทุกอย่างมันดี ดังนั้นเนี่ยคนรอบข้างของคุณเนี่ยเขาจะมองเห็นทุกอย่างก็สวยงาม แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่า ดังนั้นเนี่ยตัวของคุณเองกับคนรอบข้างเนี่ย ก็จะทำให้ความรักเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดี แต่ก็จะมีเหมือนกันนะที่คนรอบข้างเขาฝั่งของแฟนนะคะ บางทีเขาก็มา งอแงใส่ก็คือว่า เอ้ย เราทำไมเราไม่ดูแลแฟน เราทำไมเราไม่ดูแลภรรยาหรือสามี ทำไมเราเป็นนู่นเป็นนี่ บางทีก็มายุ่งเรื่องราวส่วนตัวของเรา เราก็ต้องทำใจผู้ใหญ่รอบข้างเราอะค่ะ บางทีก็จะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องราวส่วนตัวของเรา ดังนั้นคุณก็ต้อง คุณก็ต้องทำใจ แล้วก็คุณก็ต้องรู้สึกว่า เออ อะไรทุกอย่างที่แบบเป็นสิ่งรอบข้างหรือเป็นอะไรเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เออ เขาจะแบบ ทำให้คุณรู้สึกแบบ เครียดหรือว่ามีความกดดันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องชิลๆอะ ก็คือคุณจะต้องชิลๆ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าหากว่า ภรรยาแฟนสามีหรือว่าคนรักของคุณมางอแงงองแงงเง้าแง้วใส่คุณมาก ถ้าคุณรู้สึกว่ารับไม่ไหวคุณก็งอแงกลับได้ ถ้าเขาใส่เรามาอะอารมณ์รุนแรงเราก็ใส่อารมณ์รุนแรงกลับได้นะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยอดทนหรือว่าทำอะไรชิลๆไปเนี่ย มันก็จะแบบทำให้ความรักของเราเนี่ย คือเหมือนกับเราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวมันจะเครียด เราก็ต้องปล่อยๆใส่ๆไปบ้าง พอเราปล่อยๆใส่ๆไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่เครียด พอไม่เครียดปุ๊บนะ ทุกอย่างมันก็โอเค ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ที่ดีได้อะค่ะ เราก็ต้องไม่เครียด พอไม่เครียดปุ๊บเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโอเค ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ความรักของเราเนี่ย พอไม่เครียดแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูสวยงาม แล้วคุณก็จะสามารถทำอะไรต่ออะไรได้ดี แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้มาก ทำอะไรต่ออะไรได้เยอะ ดังนั้นเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย จะเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ทุกอย่างก็จะดี ดังนั้นเนี่ย ตัวของคุณเองเนี่ยกับคนรักแล้วก็คนรอบข้างเนี่ย จะต้องทำใจไว้เลยว่าเราจะต้องเจออารมณ์ที่ปะทะใส่เราแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครที่เจออารมณ์ที่ปะทะใส่เราเนี่ย เราก็นิ่ง ถ้านิ่งไม่ไหวก็ปะทะกลับ แล้วถ้ารู้สึกว่า เออ พอเราได้ระเบิดอารมณ์ หรือว่าทำอะไรให้รู้สึกคนรอบข้างได้ ได้รู้จักเราบ้าง ทะเลาะกันบ้าง เพื่อเป็นสีสันแห่งชีวิต แล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค จริงอยู่ คนเราอะ อยู่ด้วยกันมันต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน จะรักกันเป็นไปไม่ได้หรอก เราก็ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องที่เราไม่เข้าใจกัน มีเรื่องที่เรารู้สึกแบบนอยหรืออะไรใส่กันเงี้ยค่ะ ดังนั้นความรักมันจะแบบซักเซสทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นความรักเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยอะไรที่แบบหลายๆอย่าง ดังนั้นคุณก็จะต้องพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มันดีขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จะโอเคในเรื่องราวของความรัก ทุกอย่างก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอ่ะตัวของคุณอาจจะมีเรื่องที่แบบงองแงงงอแงใส่หรือมีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจใส่กัน ดังนั้นบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณชัดเจนแสดงความชัดเจนไปเรื่องราวของความรักแข็งบ้าง เพราะเราเป็นผู้ให้มาโดยตลอดแล้วพอเราแสดงความแข็งแข็งออกไปบ้าง เพื่อให้เขาเกิดความเกรงใจบางทีคนรักเราเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่เคารพกันนะ ถ้าเราไม่ทวงสิทธิ์ของเราคืนมา คือคนที่รักกันเนี่ยถ้าเรายอมเขาตลอดเออทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็แบบเนี่ยเขาไม่เคารพเราเนี่ยเราก็จะแบบกลายเป็นผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเขา มันก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่ได้ให้เกียรติกันนี่มันชิลๆมันเล่นๆเนี่ยการให้เกียรติซึ่งกันและกันมันจะทำให้ความรักเนี่ยอยู่ได้นาน และเมื่อความรักอยู่ได้นานแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะสวยงาม ทุกอย่างมันก็จะโอเค เมื่อความรักอยู่ได้นานแล้ว ทุกอย่างมันมันก็จะแบบโอเค เราก็จะเข้าใจกัน แล้วพอเราเข้าใจกันแล้วเนี่ย แล้วทุกอย่างมันก็จะสวยงาม แล้วทุกอย่างก็จะดี แล้วทุกอย่างมันก็จะแบบทำอะไรได้ได้ดีมากมายเลยในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าเออ ความรักมันจืดมันจางมันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ลองแข็งใส่เขาบ้างอ่ะลองตั้งกำแพงเล็กๆนะ ไม่ต้องกำแพงสูง ลองสร้างเขตและสร้างอาณาจักรของตัวเอง อย่าให้เขาก้าวล้ำเส้นมาก ก้าวล้ำปุ๊บ เราลองเตะดีดกลับปั๊บอะไรอย่างเงี้ย แล้วความรักของเราจะแบบว่าค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ เราจะสามารถที่จะแบบทำให้ความรักดีขึ้นแล้วก็พัฒนาความรักได้ การสร้างขอบเขตและอาณาจักรไม่ได้ว่าเป็นการที่แบบเราเฮ้ยตั้งกำแพงกับคนรักไม่ใช่แต่ว่ามันเหมือนกับเรากำลังจะสร้างพื้นที่ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเคารพเรานิดนึงเข้าใจเราหน่อยนึงไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจตัวเองแล้วเราต้องง้อตลอดเวลาถ้าหากว่าเป็นคนเขาเป็นคนขี้งอนขี้น้อยใจหรือทำอะไรให้เราง้อตลอดเวลาเนี่ยเราลองตั้งกำแพงกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออสิ่งที่เขาทำเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันไม่มีเหตุผลช่วยมีเหตุผลนิดช่วยมีเหตุผลหน่อยและช่วยแบบทำความเข้าใจแล้วก็บอกเขาว่าเราก็เห็นความสำคัญของเขานะไม่ใช่ไม่เห็นเราเห็นแบบความสำคัญของเขามากๆเลยเพียงแต่ว่าเขาอะจะต้องแบบเขาจะต้องเขาจะต้องแบบเกรงใจเราแล้วเข้าใจเราสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนรักบางทีอะรักกันไปรักกันมาแล้วก็เกิดอาการงี่เง่าเขาต้องเข้าใจเราเราเข้าใจเขาอย่างเดียวไม่ได้แล้วเราไปเอาใจเขาโอ้สุดฤทธิ์สุดเดชไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องแบบพยายามแบบทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมันอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ดีแล้วพอทุกอย่างมันดีแล้วมันจูนตรงกันติดความรักมันก็จะสวยงามความรักที่แบบดูแล้วมันไม่โอเคไม่อะไรมันก็จะแบบแปรเปลี่ยนไปทิศทางที่สวยงามดังนั้นนะคะความรักต้องจูนกันให้ตรงคลิกกันให้ได้แล้วก็ไว้ใจกันซึ่งกันและกัน อย่าให้เขาเอาแต่ใจฝ่ายเดียว เราก็ต้องแบบว่าให้เขารู้แล้วก็เอาใจใส่เราบ้างอย่างเงี้ยค่ะนะ เป็นเทคนิคทริคความรักที่แบบว่าดูดีแล้วก็สวยงาม แล้วก็ความรักของเราก็จะมีแต่ความสดใสค่ะนะ เราก็จะทำให้ความรักของเรามีแต่ความสดใสสวยงาม ทุกอย่างก็จะเกิดผลดี แล้วก็ขอให้มีความโชคดีในเรื่องราวของความรักนะคะ เทพธิดาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ กดติดตามคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีของรางวัลสุ่มแจกค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ